ร้านโยมารุบักร้านขาย Robux สุดคุ้ม และยังมีบริการเติมเกมออนไลน์ และที่สำคัญนะครับผมทุกคนยังมีฟาร์ม Roblox สุดคุ้มด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็มาที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ร้านด็อกบักช็อปร้านขาย Robux สุดคุ้ม และที่สำคัญนะผมเปิดตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงสี่ทุ่มนะครับท่านผู้ชม และยังมีบริการกด game pass Blox Fruits ด้วยนะครับ แล้วก็มีแบบว่ากดผลปีศาจ Blox Fruits และที่สำคัญนะผมยังรับกดเพชรเกี่ยวกับเกม All Star Raid แปดด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับผม โอเคครับผมสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับกับบากาเดียสลับเตอร์เซียนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมาลองเอาเจ้าทะเลทั้งใน Blox Fruits แล้วก็ King Legacy นะครับและจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างกันว่ามันเป็นยังไงครับจะได้ให้ทุกคนได้เห็นชัดนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับว่าอะไรเท่กว่ากันอันไหนหายากอะไรหาง่ายอะไรตีง่ายกว่ากันเดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปนี้นะครับเราจะมาบอกทุกคนว่าเกมไหนตีง่ายเกมไหนตียากแล้วก็เกมไหนเนี่ยมันมีระบบแบบว่าดีกว่ากันนะครับแต่ผมก็ไม่ได้เปรียบเทียบว่าเกมไหนดีเกมไหนแย่นะครับแค่จะมาบอกว่าความแตกต่างของสองเกมนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับเพราะว่าคือเจ้าทะเลเนี่ยมันก็ถ้าที่ผมหลักๆก็มีอยู่สองเกมนี้ที่มีเจ้าทะเลนะครับก็เลยอยากเอามาให้ทุกคนได้ดูว่าความแตกต่างของเจ้าทะเลทั้งสองเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับโอเคกันก็ใครที่อยากดูคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะก้าวไปถึงแปดหมื่น sub ทุกคนนะครับจะได้ไปแปดหมื่นสักทีแล้วรอมานานแสนนานเลยก็ว่าได้นะเพิ่งกลับมาทำคลิปนะครับโอเคก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับว่าคลิปวันนี้เนี่ยเราจะสนุกกันหรือเปล่างั้นก็ไปเริ่มต้นดูคลิปได้เลยครับน้องชายพร้อมแล้วใช่ไหมครับสาม สอง หนึ่ง let's go เฮ้ยคนดูครับตอนนี้นะครับพี่เจอเจ้าทะเล Blox Fruits เรียบร้อยเอามามุดน้ำไปไหนวะคนดูเฮ้ยเดี๋ยวเราไปช่วยน้องชอตีเลยดีกว่านะครับก็ขอบคุณน้องคนนี้มากที่มาช่วยพี่นะครับน้องเทพเต้นะครับขอบคุณน้องมากนะครับก็โอเคเดี๋ยวนี้นะครับเราก็จะมาดูว่าไอ้เจ้าทะเลตัวนี้มันแตกต่างกับ King Legacy ยังไงบ้างนะครับคนดูโอเคไปลุยผมช่วยน้องเขาตีกันแล้วกันแล้วกันนะครับผมฮาคิมา จะตียังไงดีวะเนี่ย อืมไปมันจะยูรู้มันจะปรับใหม่ด้วยนะครับผมก็ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันครับคนดู แปลงร่างเป็นมังกรเลยดีกว่าอ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห skill โคตรแรงเฮ้ย อ๋อครับลืมเปลี่ยนภาษา ลืมเปลี่ยนภาษา โอเคเดี๋ยวผมจะอ่าขับเรือไปใหม่นะครับคุณดูครับผมลืมเปลี่ยนภาษาครับใช่ผมคิดได้นะว่าไอ้เจ้าทะเลตัวเนี้ยแม่งหาง่ายกว่านะครับหาง่ายกว่า King Legacy เยอะเลยนะครับนี่คือความแตกต่างข้อแรกเลยนะครับแล้วก็ skill ก็คล้ายๆกันอยู่นะครับมันมีสอง skill ที่ผมเห็นนะของ King Legacy อ่ะ skill ปล่อยรัวๆแล้วก็ก็คำรามนี่ไงเออน่าจะหมดเหมือนกันเลยป่ะสาม skill แต่เอฟเฟกต์น่าจะไม่เหมือนกันนะครับแปลงร่างโอเค แปลงร่างแล้วเอ้าแล้วเจ้าทะเลหายไปไหนอ่ะ ตัวเบลเลอร์หรือเจ้าทะเลใหญ่กว่ามังกรผมหลายเท่าเลยโอเค สี่ skill ไปตอนนี้เริ่มมันเหลือสี่หมื่นหนึ่งพันนะครับท่านผู้ชม เอาหายไปไหนวะเจอไฟไงร้อนเนี่ยร้อน ร้อนใหญ่นะครับร้อนใหญ่เออร้อนใหญ่มา แต่น่าจะมีแค่สีเดียวนะครับดูจากรามที่ผมบอกนะคนดู ก็มาก็มาดีครับ skill อ่า F ไปกันครับ skill อะไรกดค้างวะผมก็ลืมละ Z ปะ อ๋อนี่ไม่อันนี้ไม่ได้กดค้างนะครับ X บอกว่ากดค้าง ก็ไม่ใช่ H ปล่อยนี้ไปโอเค skill C อุ้ยเล่นเหลือหมื่นหกแล้วโคตรเร็วอะ C เอา C น่าจะค้างนะครับผม อุ้ยไม่โหดจังวะเฮ้ยผมยังไม่ได้โชว์ศักยภาพที่เต็มที่ เท่าไหร่เลยนะครับผมบอกแค่นั้นแหละครับพอดูเอาจริงๆอ่ะมาดีมา ผมจะใช้ Dark Blade นะครับในการฆ่ามัน ฆ่ามันนะครับผมรอบนี้ อุ้ย ผมไม่มีเรือแล้วครับคนดู ทำไมน้องเขาลอยชิวจังวะ เฮ้ยเฮ้ยน้องเขาลอยโคตรชิวอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวเราขึ้นเรือก่อนนะครับผมจะตายว่ะ อู้เจ้าเลแม่งยัดผมเอารัวๆเลยว่ะคนดู เอาเรียบร้อยน่าจะตายแล้วนะครับผมได้อ่า อี พี มาแล้วก็ได้เลเวลหนึ่งเลเวลนะครับแล้วก็ได้อะไรไม่รู้นะครับ ก็แค่นี้แหละครับที่ผมได้ก็โอเคอันนี้คือเราตีแป๊บเดียวนะคืออยากจะบอกข้อสรุปเอาไว้ง่ายเลยกันนะครับสำหรับ อะไรติดหน้าผมวะ เฮ้ยอะไรติดหน้าผมอะครับคนดู น่าจะบั๊กเปล่าวะเมื่อกี้อะไรอ่ะเฮ้ย อะไรไม่รู้ติดหน้านะครับก็โอเคก็ตอนนี้เรามาตี Blox Fruits ที่ตัวแรกนะครับก็อย่างที่บอกนะครับสังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือตีง่ายกว่า King Legacy เยอะมากเลยนะครับและที่สังเกตก็คือมันจะไม่มีหลากสีเหมือน King Legacy นะครับ King Legacy นี่คือเขาจะมีหลายสีมากครับสำหรับเจ้าทะเลของเขานะครับโอเคแล้วก็เจ้าทะเลของเกม Blox Fruits เนี่ยอันเนี้ยจะเป็นแค่แบบสีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าตีน่าจะ drop ของแล้วให้ไปตีบอสโดดดำด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ลืมนะครับผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าพี่อยากใครอยากให้พี่กลับเล่นเกมเนี้ยก็บอกกันได้นะครับ drop ไหมครับไม่ drop ครับน้องบอกเขาก่อนไม่ drop ไม่ drop โอเคไม่ drop นะครับก็น่าจะ drop แล้วก็ไปตีบอสโดดดำหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นครับโอเคเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่หาบอสเอ้ยไม่ดีหาเจ้าทะเลอา King Legacy เลยดีกว่านะครับว่าเราใช้เวลาหานานแค่ไหนนะครับกว่าเราจะเจอไอ้เจ้าทะเลของ King Legacy นะครับแต่ว่าคือเดี๋ยวตอนจบเนี่ยผมจะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังนะครับว่าไอ้สองสองสองเกมเนี้ยหรือว่าสองแบบเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับเจ้าทะเลนะครับก็ดูเรียกได้ว่าเจ้าทะเลแต่เจ้าทะเลของผมคิดว่ามันมันยากนิดนึงนะในการที่เราจะตีอ่ะเพราะเพราะว่าผมใช้ skill เพราะผมใช้ผลมังกรไม่ค่อยเป็นนะครับ skill C ค้างป่าวะ skill C น่าจะค้างนะครับเนี่ย ผมเนี่ยเห็นไหมไอ้เหลืองๆนี่ไอ้ม่วงๆนี่น่าจะ น่าจะกดค้างนะครับอันนี้วีก็แปลงหน้าเหมือนเดิมโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ต้อง max ก่อนถึงจะสามารถแปลงร่างได้ด้วยมังกรแต่ King Legacy ไม่ต้องครับคนดูคือเรียกได้ว่าแปลงร่างได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปหาเจ้าทะเลเลยดีกว่านะครับสำหรับ King Legacy นะครับคนดูโอเคก็ไปดูกันเลยครับน้องชอ Let's go โอเคครับตอนนี้เราเจอเซิร์ฟเขาเรียกว่าเจ้าทะเลอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแต่ผมจะรีบไปเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับคนดูไปแปลงร่างเลยชิวโอเคเดี๋ยวผมผมขอตัดไปตอนที่ถึงเจ้าทะเลเลยแล้วกันนะครับคนดูครับไป let's go โอเคนะครับตอนนี้แล้วก็เดินทางใกล้จะถึงเจ้าทะเลเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าไกลมากนะครับแล้วก็มีพวกน้อง เอฟ ซี หรือว่าพวกออลลี่เข้ามาประมาณ สองสาม คนนะครับจะมาช่วยตีมังกรเฮ้ยทีเจ้าทะเลผมชอบสับสนว่ามังกรกับเจ้าทะเลนะครับโอเค ไปไปไปแต่คือระยะทางนี่ไกลมากนะครับและอยากจะบอกว่าตีอย่างยากครับเจ้าทะเลของ King Legacy นะครับแล้วยังหลากสีนะครับเจ้าทะเลตัวนี้ โอ้โหเรียกได้ว่าแบบ มีทั้งเปลี่ยนสีทั้งเลือดเยอะนะเลือดประมาณเจ็ดล้านนะครับท่านผู้ชมมานี่ครับเกิดแล้วครับท่านผู้ชมเกิดแล้วโอ้โห มันจะเอาผมแล้วครับคนดูมันจะมันจะล่อผมครับจังหวะเนี้ยมันจะเซิร์งผมแต่ผมไม่ยอมนะครับปั๊บใส่ไป ผมจะผมจะใส่ก่อนนะเปิดก่อนประเด็นก่อนปั๊บผมว่าผมน่าจะแตกไม่นานครับคนดู ผมขอตียาวๆไปเลยแล้วกันนะครับเพื่ออ่าเพิ่มความเร็วคลิปนะครับคนดู เกือบตาย มันยากมากครับที่เราจะสู้คนเดียวหนึ่งกับเจ้าทะเลตัวนี้นะครับมันไม่ได้เหมือนแบบ อ่า Blox Fruits นะครับมันน่าจะสามารถโซโล่ได้นะครับ Blox Fruits ผมว่านะครับ น่าจะ warp ไปตรงนู้นโอเค warp ไป warp มาด้วยนะครับประเด็นเนี่ยแล้วก็เกิดตรงเกาะน้ำนี่คือความแตกต่างนะครับคนดู ครับตอนนี้เลือดมันเหลือแปดแสนแล้วนะครับคนดูคือลดมาเยอะมากนะครับจากเจ็ดล้านห้าคือโหคือความแตกต่างนี่คือเลือดและหนึ่งนะครับแล้วก็เส้นทางคือการได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่านะครับ King Legacy เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยได้ยากมากเลยครับทั้งตีเจ้าทะเลให้ตายเนี่ยก็ก็ก็ทั้งเซิร์ฟอะครับก็เกือบทั้งเซิร์ฟก็คือยังยังใช้เวลานานกว่าที่เราจะแค่คือ Blox Fruits อะผมตีแค่สองคนก็คือแป๊บๆก็ตายแล้วนะครับแต่ไอไอเนี่ย King Legacy อะอันเนี้ยทั้งเซิร์ฟเลยนะครับคือแม่ง โอ้โห ตีกันอย่างนานก็คือยังไม่ตายนะเหลือสามแสนแล้วครับคนดูมาใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว นี่แค่ตัวเดียวนะเนี่ยโอ้โห สุดยอดแห่งความแบบ นานจะจัดครับแตก แต่ก็แตกครับเราพายุไปเลยครับแล้วก็ น่าจะแตกครับเรียบร้อยครับโอเคแล้วก็ได้มาสามล้าน อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็หนึ่งแสนเบรีนะครับผมโอเคแล้วก็มันจะเปิดกล่องให้เรานะครับสามารถลุ้นรับผลปีศาจได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือลุ้นรับสามดาบนะครับคนดูอันนี้เป็นสิ่งที่คนรอคอยแล้วก็จะสุ่มกล่องทั้งหมดสามกล่องจะมีสามระดับนะครับอันนี้เป็นระดับที่กากที่สุดนะครับคนดูใช่ปั๊บได้มาห้าแสนเบรีแล้วก็สองสอง gem นะครับโอเค ได้ผลอะไรมาเนี่ยได้ผลปั๊บผลสายฟ้านะครับเอ้ยผลแม่งดูแม่งโคตรเท่คนดูดูดิ โอเคนะครับประมาณนี้เลยการสลับอ่าการตีเจ้าทะเลทั้ง Blox Fruits แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าไงดี King Legacy นะครับโอเคผมขอ reset ตัวนึงนะผมจะมาอธิบายให้คนดูได้ฟังนะครับ โอเคครับผมมาเดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนแรกให้ทุกคนได้ฟังขั้นตอนแรกอะไรครับความแตกต่างดีกว่าที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็จะเป็นระยะทางในการแบบว่าหานะครับอากาศเอาวิธีเอาเอาเอาแต่แรกเลยนะการหาเจ้าทะเลเนี่ยผมให้เลยนะครับ Blox Fruits หาง่ายกว่านะครับแล้วก็การตีเนี่ยผมว่า Blox Fruits ตีง่ายกว่าด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับแต่โอกาสของที่เราจะได้รับเนี่ยผมว่า King Legacy เนี่ยของอะไรเงี้ยหรือว่าลูกเล่นต่างๆของเขาเนี่ยน่าจะชนะนะครับเพราะว่ามีทั้งเปลี่ยนสีเจ้าทะเลแล้วก็มีทั้งแบบว่าตีแล้วก็สุ่มกล่องอีกสามกล่องนะครับคือ หาเจ้าทะเลให้พอนะครับแล้วก็ต้องมายังสุ่มกล่องอีกนะครับว่าเราจะได้กล่องอะไรแล้วก็สุ่มกล่องให้พอนะครับแล้วก็ต้องมาสุ่มของข้างในกล่องอีกว่าเราจะได้ของที่เราต้องการหรือเปล่านะครับเออก็คือเรียกได้ว่าแม่งสุ่มเข้าไปอีกสุ่มทีนึงครับเป็นเกมที่ใช้ดวงวัดจริงๆนะสำหรับ King Legacy นะครับโอเคก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้เรามาคลายเครียดสีสันนิดหน่อยแล้วกันนะให้คนดูได้ดูว่าความแตกต่างของเจ้าทะเลทั้งสองไอ สองแบบนี้นะครับแตกต่างอะไรกันบ้างครับเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ skill เนี่ย ของสามไอไอเจ้าทะเลอ่ะทั้งสองตัวเนี่ยสาม skill เนี่ยผมบอกเลยว่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมสังเกตแค่สาม skill นะครับเหมือนกันหมดแต่ว่าเอฟเฟกหรือว่าการใช้ skill ออกไปเนี่ยแตกต่างกันนะครับก็ Blox Fruits จะมี skill ปล่อยน้ำรัวๆแล้วก็ปล่อยฟองน้ำแล้วก็คำรามนะครับเหมือนกับ King Legacy เดะๆเลยนะครับแต่ว่าก็มันน่าจะมีประมาณนี้คร่าวๆสำหรับเจ้าเลเนาะมันคงไม่มี skill อะไรแปลกใหม่หรอกครับแต่ก็จะไม่เหมือนกันตรงที่เอฟเฟกนะครับแล้วก็สี skill หรือว่าการเล่น skill ของแต่ละเกมมันจะไม่มันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับคนดูครับโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้พี่ขอแหละคนละหนึ่งไลค์นะครับแต่วันนี้พี่อยากได้สักประมาณสามไลค์แล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปนะครับคนดูโอเคก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอคลิปหน้าทุกคน see you ทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บมั่วๆไปแล้วบ๊ายบายครับคนดูอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษโอเคก็สำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วนะครับแล้วเจอคลิปหน้าบ๊ายบายครับคนดู see you see you ครับผมบ๊ายบายครับ